ทันไหมเมื่อกี้ที่แม่พูดผู้เฮ็ดนั่นลูกชายผู้เฮ็ดเนี่ยนั่นแหละก็ไปตอบกันคลิปนั้น ได้ดู เอ๊ะเป็นไง ดีแล้วให้เบิ่งนั่งเป็นกำลังใจตัว ไม่ผ่านเขาเป็นยังดอกตาแดง ต้นที่เป็นหนอนวันนั้นเป็นยังไงคะ
ก็มีน่าจะมีอีกตัวค่ะ
อ๋อมีปุ๋ยเหรอคะ วันนั้นพาพี่อึ่งดูละ จัดการปุ๋ยยังไงคะ
ข้างบนด้วย ข้างบนด้วย ตัดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ทองดีก้าวหน้าการเกษตรและ TDK International ค่ะลงพื้นที่บ้านม่วงไข่ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะและเราอยู่กับคุณแม่ทองใบศรีชัยมูลค่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า
ทาง
ค่ะ ฉันชื่อนางทองใบศรีไชยมูล
ซื้อ อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 83
83 ปีแล้วค่ะยังแข็งแรงมากเลยนะคะ
83ยังเหลืออีก10 เดือน
นั่นแหละ
10 วันหมอเงินเท่าใดเนี่ย
10 วันก็จะครบเดือนกุมภานะคะ
จะครบ โอ้เดือนนึง
อีกเดือนหนึ่งค่ะนะคะดังนั้นค่ะที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ค่ะโอ้โห อวบยาวขาวใหญ่นี่คือต้นไม้ที่พร้อมที่จะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกดังนั้นค่ะเราวัดจากพื้นขึ้นมาที่130 เซนและวัดเส้นรอบวงคือ25 เซนโอ้โหนะคะ
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ลำดับที่12นะคะของในบ้านไทยบ้านทั้งหมดมี22 ต้นนะคะนี่คือบริเวณบ้านปลูกแซมกับพืชผักสวนครัวที่มีอยู่เลยนะคะดังนั้นค่ะปลูกเมื่อสิงหาคม 2564 65 66 2 ปีกับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา2 ปีกับ 4 เดือนเนี่ยโตเร็วมากนะคะดังนั้นอีก5 ปีเนาะแม่เนาะ
อืม
ไทยเขาเบิ่งเนาะ จะแข็งแรงรออยู่ดูใช่ไหมคะ สาวน้อยวัย83นะคะเสียงหัว นี่คือ
เราไม่ติดถึงบ
หนึ่งพืชเศรษฐกิจนะคะที่วันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นพืชที่โตเร็วนะคะขอเพียงแข็งแรงและอยู่ดูค่ะว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ติดตามกันนะคะ
่ ผู้เฮ็ด